ค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องค่ะเจอกันอีกแล้วค่ะกับดิฉันหมอลำเพชรราพระธาตุขามแก่นจงอ่างพระร่างสอดแจงหมอลำเสียงวิหงเมียหัวหน้านกพงศกรค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้เราจะมาสัมผัสพิเศษน้องยูเรียนะคะ
แม่น
สมา <laughs> อีบ้ามึงพากูมาอยู่อย่างนี้เอา
เอา มาเที่ยวประเทศนอก
ประเทศนอกจังได
ฮ่องกงนี่
โอ้ยอีผากมึงเอ้ยเนาะ
ฝาแฝดกันบ่นะ ฝาแฝดกันบ่
มองอื่นวิวอื่นมองงามๆมองดีๆไปยังเจ้าบ่พากูไปอันตาย
เอา มองนี่ล่ะบรรยากาศดีสุดเบิ่งเขาเทปูนปูสาดในเฮาเรียบร้อยนี่คังกงย่ายย่างดีนี่
เป็นหยังคือถือกังกง เหรอ
บ่อยากเว้า
เขาคือถือกังกงแบบนี้
เพราะเฮาคือเมียคนที่สองที่สามของบอดเฮาต้องอยู่ฮ่องกงที่หรูหรา
เบิ่งดูพี่น้องค่ะว่าหนานกแม่ค่ะให้เมียอยู่จังไหนเบิ่งดูอยู่กงนี่เอาอยู่กงนี่เอา
เอา เพิ่นฮักเฮาเอาเห็นบ่อีสุดใจก็อีสิงโตเพิ่นคังกงไว้เพิ่นกะฮักคือหมาคือหยังนี่เด้
เพิ่นหาเข้าคือหมา
อืม
โอ้กูประทับใจกูชื่นใจ เพิ่นฮักเข้าคือหมา
เออ
กูต้องภูมิใจบ่นี่
ก็ภูมิใจตัวเนาะ แต่หมาเพิ่นยังเอาไปนอนนำ
<laughs> หมาเพิ่นเอาไปนอนห้องแอร์นำ
เฮาก็ต้อง แม่น
เฮาเพิ่นให้นอนใส่
นอนฮ่องกง
โอ้ยอีบ้าเอ้ยเนาะ กูได้ยินว่ามันบ่แม่นจังซั่น
อิหยังซั่นนะ
เพิ่นกักตัวเฮาแม่นบ่
เนี่ย
มึงล่ะพากูไปอีหยังเมื่อคืนนี่
เอาก็ให้บอกให้เจ้าพาข่อยไปเนาะนั่น
เอาก็มึงชวนกูแหม
เจ้าส่วนข่อยก่อน
มึงชวนกูก่อน
เจ้า
มึงเห็นบ่บัดนี้เอากักตัว14มื้อนี่เอาเฮียงใดบัดนี้
เอาก็แล้วแต่แล้วข่อยก็ ยิ้มพี่
ไผสิส่งข้าวส่งน้ำกูบอกแล้วว่าอย่าพากูไปเรียนใหม่
หุ่นดีเนาะ
บ้านไผจานนั่นน่ะ ขี้ข้าเขา
กับผู้ชายมันรออดบ่ได้
รอกับ รอเข้าคือบ่เอิ้นเขามาเอา มาก็บ่ได้อีกแล้วเนาะกล้องวงจรปิดมันหลาย
กับหัวหน้าบ่ให้เอาคนนอกเข้าเฮาก็ต้องออกตัว
อ๋อ
เฮาก็ต้องไปอ้าว ก็นอนอยู่นี่ตัวเขาให้นอนอยู่นี่แหม
14มื้อ
14มื้อ แม่ย่าเจ้าอยู่ไสบัดนี้ แม่เฒ่าแม่ย่าหอยให้เพิ่นมาส่งข้าวส่งน้ำตัว
ส่งจังได๋เพิ่นว่าจั่งซี้
ว่าจั่งใด
ลูกไผเป็นกะลีบ่ไปส่งดอก
เอา แม่นตัวเป็น ลูกไผ่เฮียนใหญ่แล้วเป็นหยังคือต้องออกไปเรียนใหม่นำข่อย
มึงบ่ชวนกูบ่ไปเด้นี่
คันข่อยชวนเจ้าเจ้าปฏิเสธเจ้าก็บ่ไปก็ได้
คันมึงบ่ชวนกูสิไปนะมึงบ่
อ้าว
ให้กูถามมึงดู
กะส่วนเอาข่อยกะส่วนเป็นวิธีกะสิว่าข่อยไปผู้เดียวก็ซะอีนี่บ่ส่วนอีกละ
เอาแล้วคันมึงบ่ชวนนี่กูสิมีแรงจูงใจบ่ เอาคือจังไปปล้นธนาคารนี่คันมึงไปปล้นผู้เดียวนี่กูก็รอด
เออ
แม่นบ่ล่ะ
แม่น
คันมึงมาชวนกูปุ๊บนี่กูมีแรงจูงใจในการเฮ็ดซัวแล้วเด้นี่
น่ะ
อันนี้คือกันได้นี่ คันมึงไปเรียนไม่ผู้เดียวนี่ กูก็บ่รู้เรื่องกูก็นอนอยู่ห้อง
เออ
อันนี้คันมึงชวนกูปุ๊บกูก็มีแรงจูงใจเลยว่ากูอยากผู้ชายเนี่ย
เอา ความปฏิเสธของเจ้าบ่มีเลยบ่ยาย
เออกูก็เกรงใจมึงเนี่ยเขาสิปฏิเสธมึงมึงก็สิเครียดอันนี้บ่มีผู้ไปนะมึงเด้
โอ้ยหนัวโอ้ยเว้ากับเจ้านี่ซ้ำ บ่เลิกบ่แล้วจักเที่ยเนาะยายนี่เนาะ
ซ้ำหยังเอาซ้ำหยังเอาความผิดมันเกิดอยู่ไส
จากเจ้าจะไปน้ำข่อย
จากมึงจะมึงส่วนกู
โอ้ยหนัวหนัวข่อยเว้ากับเจ้านี่ เสียหาเสียสิบโลด
พี่น้องตัดสินเด้อเอา มึงจะมาเสียหาเสียสิบอีหยัง
เออ
มึงคือมึงกับว่าเติมน้ำมันกูเป็นผู้เติมน้ำมันมึงเสียหาเสียสิบแม่มึงหยัง
เอา
กูนี่เป็นผู้เสีย
ข่อยเป็นผู้ขับ
คันกูบ่เติมน้ำมันมึงสิได้ขับรถไปบ่
คันข่อยบ่ขับเจ้าสิได้ไปบ่
เอาละคันกูบ่เติมน้ำมันมึงสิไปได้บ่
เอา เติมน้ำมันซื่อๆบ่มีผู้ขับสิไปได้บ่
เอาอีห่านี่แม่มึงเถียงบ่ลงกูเลยติเนก มึงพิจารณาดูเอามึงมีรถมอเตอร์ไซค์นี่เอาเออมึงมีรถมอเตอร์ไซค์เห็นบ่
เออ
คันน้ำมันรถบ่มีคันกูบ่เติมนี่ รถสิพามึงไปแล่นไหมบ่
เอาคันเจ้ามีรถมอเตอร์ไซค์เจ้าเติมน้ำมันซื่อๆจอดถิ่มไว้บ่มีผู้ขับมันสิไปได้บ่
ไปผิดป่ะนี่ กูบ่ผิด
เจ้าผิด
เอาผิดจังได
ก็เจ้าเติมน้ำมันซื่อๆคันบ่มีข่อยขับมันสิไปได้อยู่ติคันบ่มีคนสูดเอาข่อยจอดถิ่มไว้หันมันเติมน้ำมันซื่อๆมันยังบ่ไปเลย
เอาอีนี่แม่เนาะ
อ้าว
มึงเดี๋ยวนี้เข้าใจผิดนี่
โอ้ยหนัว
โอ้ยพี่น้องซอยตัดสินด้วยเอาไผผิดไผถูก ไผผิดไผถูกพี่น้องเอาซอยตัดสินมึงดูค่ะ
ค่ะ คอมเมนต์มาเลยค่ะ
คอมเมนต์เลยค่ะอย่าคู่ว่าไผผิดไผถูก คอมเมนต์มาเลยค่ะเอาซึ่งซึ่งหน้าเลยเอาซึ่งซึ่งหน้าเลยว่าไผผิดไผถูกระหว่างมีมอเตอร์ไซค์กับกูบ่เติมน้ำมันมึงสิไปได้บ่
เอาเลย คันข่อยบ่ขับสิไปได้บ่
มึงบ่ยอมกูเลยเห็นบ่
บ่ยอม
เอาสิซะก่อน จับมือพักไปก่อนบัดนี้มาคิดซอยกัน
มา
สิออกจากนี่ได้จังไดนี่
เฮาสิ เอา
เขาคือเอาสัตว์เลี้ยงมาเลี้ยงไว้นี่
สิจับมือกันก่อนมาจับมือกัน
เออ
มาคิดซอยกัน
เออ
คิดซอยกัน
เฮ็ดจั่งใดเอาเท่าออกได้บัดนี้
เฮ็ดจังไดก็สิออกจากกรงนี้ได้
กะหา14มื้อตัว
กักโจ14มื้ออยู่ในกรงเนี่ย
อืม
โอ้ยเนาะจะเป็นมึงพากูไปลงนรกเนาะ
โอ้ยอยู่นี่ล่ะสำบายดีนี่
สำบายดีใส่เอานี่หลังคาก็บ่มีฝนตกมานี่เฮ็ดจังได
เปลี่ยนบรรยากาศเดี๋ยวมาเที่ยวประเทศนอก
โอ้ยอีบ้าเอ้ยประเทศนอกหามึงอย่างนอกนี่สิมาหากูมาเอาดอตากหมอกอยู่นี่มันขึ้นหัวกู กูก็เป็นหวัดตายจนตัว
เออนั่นล่ะมันดีแล้ว เอาแล้วเถอะ
แล้วนั่นล่ะมันออกบ่ได้นี่เฮ็ดจังได๋กูสิไปกดปิดบ่ได้นี่
เอา แล้วเจ้าเปิดจังไดบัดนี้
เอา ก็เขามากดให้กูแหม
เอา ก็บอกเขามาติล่ะ
มึงนี่มือกับบ่หอดนี่มือกับบ่หอดเหนียว
เอ้า เจ้าเขามาจังใดสนะ
เอา กูอยู่นะมึงอยู่ในนี่อยู่แล้วแหม
เอาล่ะสิชาร์จแบตจังใดบัดนี้เอา โทรศัพท์บ่มีอันบ่มีปลั๊กไฟ
โอ้ ยอยู่นะมึงนี่บ่ได้บ่มีเวียกอีหยังบ่มีประโยชน์หยังเนาะสมองมึงนี่สมองมึงนี่กูบ่ได้ให้มึงถามกูตอบเด้ บ่ให้มึงถามกูกลับเด้
ข้อยต้องเป็นฝ่ายตอบอย่างเดียวบ่
เออ
เอา
เออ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 ได้แล้วได้แล้ว ปิดให้แน่ เออ
เอา
ขอบคุณทุกการรับชมครับพี่น้องค่ะ
ขอบคุณค่ะ เอาล่ะสิออกจัง